ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบย้ายบ้านใหม่ คืนก่อนจะย้ายบ้านพวกหลินหรวนอาศัยอยู่ที่บ้านของหลินจงส่วนหลินจงก็พักอยู่ที่นั่นเช่นเดียวกัน เพราะเพิงพักที่บ้านเก่าถูกรื้อถอนออกทั้งหมดแล้ว ส่วนหลินหานก็กลับมาจากสำนักศึกษาแล้วเช่นกันทันทีที่เขาเข้าประตูมาหลินหานก็ได้ดึงหลินหรวนไปยังมุมหนึ่งของบ้านแล้วทำการซักถามทันใดเหตุใดเจ้าถึงมิบอกข้าว่าเกิดเรื่องขึ้นที่ร้าน เสี่ยวเป่ากลับไปหยิบของที่ร้านค้าเขาได้ยินเรื่องนี้มาจากท่านพ่อกับท่านแม่ของเขามิกี่ประโยค ดังนั้นเขาจึงมาบอกเล่าให้ตนทราบมิเช่นนั้นเขาคงมิรู้เรื่องอันใดเลย หลินรวนเหลือบตามองไปรอบด้านพอเห็นว่าหลินจงมิได้อยู่ที่ลานบ้านนางจึงเอ่ยออกมาว่าเรื่องนี้ได้รับการแก้ไขแล้วถึงแม้ว่ายังมิได้รับการแก้ไขเจ้าก็ช่วยอันใดมิได้อยู่ดี อยู่ๆหลินหานก็เอ่ยอันใดมิออก ผ่านไปครู่ใหญ่เขาถึงถอนหายใจออกมาอาหรวนข้าจะตั้งใจเรียนแล้วสอบขุนนางให้ได้ข้าจะมิยอมให้ผู้ใดมารังแกเจ้าอีก เมื่อเอ่ยมาถึงตรงนี้เป็นเพราะพวกเขาไม่มีหลักฐาน ดังนั้นจึงถูกหอหวินเคอจูรังแก หลินหรวนเอื้อมมือไปลูบศีรษะของเขาข้าเชื่อเจ้าพวกเราพยายามไปพร้อมๆกันเถิด หลินหานเอียงศีรษะไปด้านข้างแล้วเอ่ยออกมาอย่างมิเต็มใจว่าอย่าลูบศีรษะข้าอีกข้ามิใช่เด็กๆแล้ว หลินหรวนมองดูเขาในสายตาของข้าเจ้ายังเป็นเด็กน้อยอยู่วันยังค่ำ หลินหานทักท้วงข้าโตแล้ว หลินรวนเอ่ยตัดบทว่ารอเจ้าอายุมากกว่าข้าแล้วค่อยมาทักท้วง หลินหาน สองพี่น้องกลับเข้าไปในบ้านหลินจงกำลังจัดเตรียมของที่จะย้ายเข้าบ้านใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือป้ายวิญญาณแม่ของหลินหาน ป้ายวิญญาณนี้เดิมทีหลินจงมิคิดจะเชิญชวนไปเพราะว่าที่นั่นเป็นบ้านของหลินรวนเขารู้สึกว่ามันมิค่อยเหมาะสมเท่าใดนัก แต่หลินรวนกลับยืนกรานว่าให้เชิญไปด้วย เพราะในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม นางหลิวมารดาของหลินหานเป็นคนที่มีเมตตามากยิ่งนัก นางมิเคยดุด่าเจ้าของร่างเดิมแม้แต่ทุบตีก็มิเคยเลยสักครา ดังนั้นนี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเจ้าของร่างเดิมถึงปกป้องหลินหานและหลินซิ่วอย่างสุดกำลัง บัดนี้นางคือเจ้าของร่างคนใหม่ทว่าเจ้าของร่างเดิมมิเต็มใจที่จะปล่อยให้นางควบคุมทั้งหมด นางถูกเจ้าของร่างเดิมบังคับใบของนางหลิวซึ่งตั้งอยู่ในห้องของหวังซื่อไปไว้ในห้องของหลินซิ่วหลังจากที่หย่าขาดกับหวังซื่อหลินจงจึงเชิญมาไว้ในห้องหลักอีกครา หลังจากหลินหานเข้าไปในบ้านเขาก็ได้เดินเข้าไปคารวะป้ายวิญญาณนางหลิว หลังจากแน่ใจว่าเตรียมของพร้อมแล้วพวกเขาก็สนทนากันอีกมิกี่ประโยคแล้วแยกย้ายกันไปพักผ่อน เช้าวันรุ่งขึ้นท้องนภายังมิทันสว่างหลินซิ่วก็ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้ว นางยื่นมือไปเขย่าหลินหรวนที่นอนอยู่ข้างๆพี่สาวพี่สาวนี่กี่ยามแล้วหรือ หลินหรวนลืมตาตื่นขึ้นมาพลางมองไปยังท้องนภาด้านนอก นางตอบกลับน้องสาวแบบกลืนมิเข้าคายมิออกยังเช้าอยู่เลยเจ้าจะนอนต่ออีกหน่อยหรือไม่ หลินซิ่วส่ายศีรษะเบาๆข้านอนมิหลับ เมื่อคืนเด็กน้อยตื่นเต้นจนนอนมิหลับไปค่อนคืนการที่นางตื่นก่อนท้องนภาจะสว่างเช่นนี้เห็นได้ชัดว่านางตื่นเต้นที่จะได้ย้ายบ้านมากเพียงใด หลินหรวนที่ถูกปลุกขึ้นมาแล้วข่มตานอนมิหลับอีกต่อไป ดังนั้นนางจึงลุกขึ้นไปจุดตะเกียงน้ำมัน ผู้ใดจะทราบว่าพอไฟสว่างโร่ขึ้นมาหลินหานที่อยู่ข้างนอกก็ได้ตะโกนเข้ามาในห้องว่าอาหรวนพวกเจ้าตื่นกันแล้วหรือยัง หลินรวนเบะปากคนตื่นเต้นมิได้มีเพียงหลินซิ่วคนเดียวสินะ นางเดินออกไปจากห้อง พบว่าหลินจงกำลังทำอาหารอยู่ในโรงครัว หลินจงก็ตื่นเต้นจนนอนมิหลับทั้งคืนเช่นกัน คาดว่าวันนี้น่าจะยุ่งมิน้อย ดังนั้นเขาก็เลยลุกมาเตรียมมื้อเช้าเอาไว้ก่อนให้ทุกคนได้กินมื้อเช้าที่บ้านหลังนี้อีกสักมื้อ อาหารเช้าที่เขาทำมิได้หรูหราอันใดเป็นเพียงแผ่นแป้งที่ทำมาจากธัญพืชหยาบกับผักโดงที่เจ้าของร่างเดิมกินเป็นประจำ หลินซิ่วมองดูอาหารก็อดที่จะย่นจมูกมิได้ นางมิค่อยเต็มใจกินเท่าใดนัก หลินจงมองไปยังหลินหานและหลินซิ่วจากนั้นก็เอ่ยอย่างจริงจังว่าบัดนี้ที่ชีวิตของพวกเราดีขึ้นล้วนเป็นเพราะอาหรวนทั้งนั้นพ่อหวังว่าพวกเจ้าจะมิลืมกำพืชของตนเองมิลืมว่าแต่ก่อนพวกเราเป็นเยี่ยงไร ดังนั้นมื้อสุดท้ายในบ้านหลังนี้ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะจดจำมันเอาไว้ให้ดีวันเวลาเหล่านี้ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆพวกเจ้าต้องเห็นคุณค่ามันให้มากมิว่าพวกเจ้าจะใช้ชีวิตแบบใดในภายหน้าก็จงอย่าลืมว่าพวกเราผ่านความทุกข์ยากมาแบบใดบ้าง เมื่อกล่าวจบหลินจงก็ได้ยื่นแผ่นแป้งที่ทำมาจากธัญพืชหยาบส่งให้หลินซิ่ว หลินซิ่วจ้องมองแผ่นแป้งนั้นเนิ่นนานนางมิอยากรับเลยสักนิด ดังนั้นหลินหานจึงเอ่ยออกมาว่าหลินซิ่วยังมิรีบรับไปอีกกล่าวจบก็หยิบมาหนึ่งแผ่นแล้วกัดเข้าไปคำใหญ่ หลินรวนก็หยิบมาหนึ่งแผ่นเช่นกัน นางก็มิชอบกินเช่นกันทว่าคำเอ่ยของหลินจงเมื่อครู่ถือว่ามีเหตุผลสิ่งนี้เกินความคาดหมายของนางมิน้อยเช่นกัน เมื่อหลินซิ่วเห็นพี่สาวกับพี่ชายกิน นางจึงยื่นมือไปรับมา ตลอดหลายวันที่ผ่านมาหลินซิ่วได้กินแต่อาหารดีๆดังนั้นพอนางเห็นเป็นธัญพืชหยาบกับผักโดง นางจึงมิอยากอาหารสักเท่าใดนักแต่ถึงเยี่ยงไรนางก็ยังคงเชื่อฟังมิได้ร้องให้งอแงแต่อย่างใด หลังจากที่พวกเขาทั้งสี่คนกินมื้อเช้าที่มีความหมายเรียบร้อยแล้วท้องนภาก็สว่างโร่ เมื่อถึงเวลาหลินหานจึงไปหยิบป้ายวิญญาณของนางหลิวมาถือไว้หลินรวนในฐานะหัวหน้าครอบครัวนางยกถังข้าวและน้ำมัน ส่วนหลินจงหยิบจานเนื้อและตะกร้าใส่ธูปเทียนหลินซิ่วยังเล็ก ดังนั้นนางมีหน้าที่แค่ถือไม้กวาดส่วนหลิวหยาถือตะกร้าใส่ฟืน เมื่อประตูใหญ่เปิดออกหลินรวนจึงขึ้นมายืนหน้าสุดในมือของนางถือคบเพลิงเอาไว้แม้ว่าท้องนภาจะสว่างแล้วก็ตามแต่ก็ยังต้องจุดจบเพลิงนี่ถือเป็นประเพณีของชาวยู่หลินพวกเขามีความเชื่อว่าแสงจากคบเพลิงสามารถขับไล่ภูตผีปีศาจได้ หลินหานและคนอื่นๆเดินตามหลังมีสุนัขห้าตัววิ่งตามพวกเขามาอย่างมีความสุข ทั้งครอบครัวเดินผ่านหมู่บ้านและพบชาวบ้านมากมายตามทางทันทีที่ชาวบ้านเห็นพวกเขาต่างก็กล่าวทักทายว่ายินดีด้วยนะ หลินจงในฐานะผู้อาวุโสของบ้านเขากล่าวขอบคุณตลอดทาง เมื่อมาถึงบ้านใหม่หลินรวนหยิบกุญแจออกมาเปิดประตูหลินจงรีบหยิบจานดินเผาออกมาแล้วทำการจุดธูปเทียนและกระดาษเงินกระดาษทองทันทีที่จุดประทัดหลินรวนใช้สองมือยกถังข้าวและน้ำมันก้าวข้ามกระถางไฟเข้าไปในบ้านเป็นคนแรก หลินหานตามมาติดๆต่อไปเป็นหลินจิงหลินซิ่วตัวเล็กสุดนางจึงถูกหลินจงอุ้มข้ามไปคนสุดท้ายคือหลิวหยา ของที่นำมาถูกวางเอาไว้ในห้องหลักป้ายวิญญาณของนางหลิวถูกอัญเชิญเข้าไปในห้องของหลินจงก่อนหน้านี้หลินหรวนตั้งใจสร้างห้องเล็กๆเอาไว้ในห้องของหลินจงเพื่อคารวะป้ายวิญญาณนางหลิว หลังจากไหว้บรรพบุรุษเสร็จเรียบร้อยแล้วพิธีการย้ายบ้านก็เป็นอันเสร็จสิ้น สุดท้ายแล้วพวกเขาก็เป็นเพียงครอบครัวชาวนามิได้พิถีพิถันมากนัก มินานหลังจากจบพิธีพ่อครัวที่หลินหรวนเชิญมาจากในเมืองก็มาถึงทั้งยังนำผักและเนื้อมาด้วยเต็มเกวียน ครอบครัวของป้าโจตามมาในภายหลัง หลังจากนั้นชาวบ้านก็รีบวิ่งเข้ามาในมือถือของขวัญมาร่วมแสดงความยินดีล้วนเป็นไข่และผักของเหล่านี้มิได้มีราคาแพงเท่าใดนักทว่าเป็นน้ำใจจากพวกชาวบ้านแม้แต่หัวหน้าตระกูลก็ยังถือของขวัญมาร่วมแสดงความยินดี พอถึงยามอู่ภายในลานก็เต็มไปด้วยโต๊ะและก็เก้าอี้ในห้องหลักทำการจัดวางโต๊ะเอาไว้สองโต๊ะทว่ามิเพียงพอสำหรับแขกที่มาร่วมงาน โชคดีที่บางครอบครัวมาเพียงคนเดียวมิเช่นนั้นคงมิมีที่นั่งแล้ว เมื่ออาหารถูกยกขึ้นโต๊ะหลินรวนจึงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยกันอย่างอบอุ่นข้าอาจจะต้อนรับได้มิดีขอทุกท่านอย่าได้ถือโทษกันเลยทุกท่านมิต้องเกรงใจเชิญกินได้ตามสบาย ชาวบ้านมองดูอาหารหรูหราบอนอโต๊ะจากนั้นก็ลงมือกินอย่างตะกละตะกลาม